สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ Thai Herb at Home มาแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวรอบๆหมู่บ้านนะคะ จะมีกิจกรรมอะไรน่าดูน่าชมบ้างนะคะ เดี๋ยวมาตามกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง Thai Herb at Home ด้วยค่ะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยค่ะ วันนี้เราไปชมกันได้เลยนะคะ Let's go
วันนี้พาเพื่อนๆมาชมพืชสมุนไพรมีทั้งแบบสดและแบบอบแห้งค่ะ ที่วัดดอยงาม ตำบลดอนศิลา อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายค่ะ ชมโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระสังฆราช ชื่อว่าสวนครัวนำสุขพอเพียง ความเพียงพอ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 ค่ะ มีพืชสมุนไพรเยอะมากจริงๆค่ะ มีว่านกาบหอย ชื่อแปลกดีแล้วก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกค่ะ สวยแปลกตาดีนะคะ มีกระชายดำ กระชายขาว และสมุนไพรหลายหลากค่ะ ตอนนี้ต้องทำให้สวนโปร่งๆสักหน่อยนะคะ เพราะมีหญ้าปกคลุมค่ะ ทำให้พืชสมุนไพรที่ปลูกไว้มองไม่ออกกันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆมาดูโซนนี้นะคะ ผักเสี้ยนผีค่ะ ชื่อน่ากลัวแต่สรรพคุณไม่ธรรมดาเลยค่ะ ถัดมามาชมต้นจิกมุจรินค่ะ เป็นไม้ในพุทธประวัตินะคะ ที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่แล้วก็ ทางพญานาคนะคะ ชื่อพญามุจลินค่ะ เห็นว่าพระองค์เกิดความศรัทธาเกรงว่าพระพุทธองค์จะลำบากนะคะ แล้วก็ จึงขดตัวนะคะ อยู่ล้อมรอบพระพุทธองค์นะคะ ถัดมาเป็นต้นเสลดพังพรตัวผู้ค่ะ มีดอกสีเหลืองสวยงาม มีช่อดอกคล้ายเกล็ดงูหรือเกล็ดพญานาคค่ะ มาฟังประโยชน์และสรรพคุณของเสลดพังพรตัวผู้กันคร่าวๆนะคะ แก้โรคเริมงูสวัดแก้ฝีที่ฝ่ามือ แก้ลมพิษ แก้พิษงูกัด แก้ไฟลามทุ่ง แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย แผลฟกช้ำจากการกระทบกระแทก แผลมีเลือดออกค่ะ แก้โรคเบาหวาน แก้ปวดแผล แก้ปวดฟันเหงือกบวมค่ะ และยังแก้ยุงกัด แก้พิษจากน้ำร้อนลวกได้อีกนะคะ ถัดมาเพื่อนๆก็จะเห็นซุ้มที่จะเข้าไปสู่ไร่จำปูดินค่ะ เป็นโครงการพระราชดำริอนุรักษ์พันธุกรรมพืชค่ะ ด้านหน้าจะเป็นลานกว้าง ใต้ต้นไทรมีชิงช้าให้นั่งไกวเพลินๆชิลๆนะคะ มีพืชสมุนไพรแปลกตาหลายอย่างเลยค่ะ ต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ แต่สวยดีค่ะเพื่อนๆ ถัดมาเป็นว่านหางจระเข้ชนิดต่างๆนะคะ มีหอมด่วนหลวงหรือต้นมิ้นค่ะ แบบนี้จะเป็นแบบที่ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ว่าใบใหญ่สวยงามดีค่ะ แล้วก็ว่านหางจระเข้ สับปะรดสีค่ะ จะมีสีชมพูสดอยู่ที่ปลายใบนะคะ สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ และแล้วก็ได้เวลาเข้าชมไร่จำปูดินค่ะ ที่จะต้องเดินบนสะพานไม้ที่สูงราวๆ 2 เมตรนะคะ รอบๆก็จะมีสมุนไพรเต็มไปหมดเลยค่ะ มีทั้งไม้ยืนต้นและพืชสมุนไพรนานาชนิดค่ะ มีทั้งขมิ้นอ้อยขมิ้นชัน ต้นไม้มงคลต่างๆค่ะ ส่วนของทางเดินก็จะมีที่หยุดพักเป็นจุดๆค่ะ ซึ่งก็ต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะ เพื่อให้ดูมั่นคงแข็งแรงค่ะ และภายในสวนก็จะได้ไม่รกรุงรังด้วยนะคะ และก็ถึงเวลาออกจากบริเวณไร่จำปูดินค่ะเพื่อนๆ เดินออกมาเส้นทางเดิมนะคะ พอออกมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ เข้ามาชมบริเวณที่จัดให้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ ที่เรียกว่ากลุ่มหมอเมืองล้านนาค่ะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ มีการนำหินจากแม่น้ำโขงมาเรียงรายนะคะแล้วก็
กลุ่มหมอเมืองล้านนา
เดินบนหินค่ะ ช่วยบำบัดอาการเมื่อยล้านะคะ ช่วยให้ผ่อนคลายเลือดลมไหลเวียนดีขึ้นค่ะ ถ้าสังเกตให้ดีนะคะ ว่าจะมีกะลามะพร้าวอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งกะลามะพร้าวก็ช่วยได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาก็จะมีถังใหญ่ๆนะคะ ที่ใช้อบสมุนไพรนะคะ แล้วก็จะมีท่อที่ต่อค่ะ มีกลิ่นไอสมุนไพรออกไปอีกห้องหนึ่งที่จัดเตรียมไว้ให้นะคะ สำหรับคนที่ต้องการจะอบสมุนไพรค่ะ นั่งโซนนี้เลยนะคะ
อันนี้
ถัดมาก็เป็นโซนเก็บสมุนไพรที่อบแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมสำหรับการใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะคะเพื่อนๆ มีเครื่องตัดเครื่องหั่นนะคะ มีเตาอบอยู่ในบริเวณเดียวกันค่ะ ซึ่งก็จะเชื่อมกันระหว่างโซนที่เราเดินผ่านมาเมื่อตะกี้นี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณพระครูสุนทรคีรีรักษ์นะคะ เจ้าอาวาสของวัดดอยงามค่ะ ที่ให้ข้อมูล พาชมแนะนำพืชสมุนไพรและสถานที่ต่างๆ ภายในวัดแล้วก็ภายในสวนครัวนำสุขนะคะ เรียกว่าสวนครัวนำสุขพอเพียง ความเพียงพอค่ะ และกลุ่มหมอเมืองล้านนาด้วยนะคะ ช่วงท้ายนะคะ มีคลิปแถมด้วยนะคะ เจอกระเช้าสีดานะคะ ละครที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ค่ะ ไม่ใช่แล้วนะคะ เป็นสมุนไพรโบราณนะคะ รูปทรงสวยงามมากๆเลยค่ะ ถัดออกมานะคะ ก็จะเห็นรากต้นไม้ใหญ่โตมโหฬารอีกด้วยค่ะ โอ้โห เต็มอิ่มมากๆเลยค่ะวันนี้
Thai Herb at Home พามาเที่ยวนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องด้วยนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ติดตามชมผลงานของเรานะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กันด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ